สำหรับ Power Bank VIVAN เอ็ม สิบ ตัวนี้นะครับ สินค้าของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานมอกอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยว่าสินค้าเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอย่างแน่นอน และในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งปีทุกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าอุปกรณ์เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C นะครับเพื่อนๆ ต่อมาจะเป็นตัว Power Bank VIVAN เอ็ม สิบ นะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ย ผิวของวัสดุจะเป็นงานแบบด้านๆนะครับ เวลาที่เราจับเนี่ยให้ความรู้สึกว่ากระชับถนัดมือไม่ลื่น เดี๋ยวเรามาดูกันที่พอร์ตต่างๆของ Power Bank ตัวนี้กันหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟเข้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จเป็น Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ C to C นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายไฟออกเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการชาร์จของเขาเนี่ยรองรับแบบ พี ดี ด้วยนะครับ หรือว่า Power Delivery นั่นเอง ส่วนฝั่งขวาจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกได้ที่ สิบแปด วัตต์เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะครับ VIVAN เอ็ม สิบ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย หมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้เป็นแอมป์เต็มนะครับ ไม่มีโกหกตัวเลขอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่ามือถือของเราแบตเตอรี่หมดทั้งสองเครื่องในเวลาเดียวกัน เราก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้งสองเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ พอร์ตหนึ่งจะเป็น Type C อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็น Type A นะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียว ถ้าไม่อยากพลาดสินค้าดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Wook Thailand ด้วยนะครับ